เก้าด้วยนะครับปล่อยให้ตั้งแต่วันที่สองแล้วสำหรับเลขธูปก็แตกนะครับบอกแล้วว่าปีนี้ผมขอนะครับตอนนี้มันมันใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องไลฟ์อ่ะเพราะว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับคนที่ได้เจ็ดเก้าแล้วคนที่ได้เลขธูปด้วยมีคนมากดหัวเราะไม่เป็นไรเรื่องของเขานะครับเพราะผมของจริงผมของแท้ไม่ใช่ของปลอมไม่ได้แม่นหลังออกไหนใครถูกแม่ใครถูกเจ็ดเก้าบ้างไหนใครถูกสองสองสามวันนี้เราฟาดบนฟาดล่างใครดูไลฟ์สดผมผมบอกแล้วว่า วันนี้ขนมไทย มามืดให้ระวังสามปาดแล้วสามมาจริงๆแล้ว ธูปวัดเขาช่องลมนี่แม่นจริง ผมยอมยกกราบเพิ่นอีหลี รอบนี้ผมถือลอตเตอรี่หลายใบอยู่สำหรับสองสาม เออ ผมถือลอตเตอรี่หลายใบอยู่เด้ครับสองสามนี่ แล้วเจ็ดเก้าผมก็ถือเพราะว่า ผมให้ไปตั้งแต่วันที่สองในกุ้มนินสกีดการ์ดกันแล้วนะปังมากค่ะอาจารย์ว่าสั้น แต่ว่าเซ็งกับพี่มาร์คพี่มาร์ค พี่มาร์คเอาเอฟเฟกต์ออกครับแม่แม่กดไลค์กดแชร์ผมหน่อย มีคนมาหัวเราะผมด้วยไม่เป็นไรครับอย่าหัวเราะหัวเราะไปเดี๋ยวผมบล็อกครับ ผมบล็อก เพราะว่า คุณไม่ได้แล้วคุณก็จะมาหัวเราะขายขำเหรอผมไม่ใช่ไม่ได้เป็นตัวตลกนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยมาหัวเราะผม เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตบล็อกนะครับคนคนนี้นะครับที่ล็อกโปรไฟล์ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ ถ้าคุณไม่ได้มาติดตามผมนะคุณไม่ต้องมาหัวเราะคุณไม่ต้องมาขายขำนะเพราะว่าผมของจริงผมไม่ใช่ของปลอมผมให้เข้าทั้งบนทั้งล่างและผมให้ตั้งแต่วันที่สองผมไม่ได้ลีลานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะมันใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับเพราะว่า แม่ก็เห็นเนี่ยตาผมที่ดำเนี่ยผมทำงานเยอะนะครับเนี่ยวันนี้ผมก็ทำหุ้นทั้งวันแล้ว แล้วไหนจะมีลาวไหนจะมีนอยอีกอ่ะคือผมแทบจะไม่ได้พักเลยได้พักก็คือวันเสาร์อาทิตย์ก็ดูหน้าเท่าๆไปนี่แหละครับเออ เนี่ยมาหัวเราะผมนะครับแล้วก็ล็อกโปรไฟล์ด้วยนิสัยไม่ดีนะครับขออนุญาตให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้คือก็ไม่ได้การประจานนะแต่คือคุณไม่ชอบคุณไม่ได้กับผมคุณก็ไม่ต้องมาแสดงทัศนคติที่มันแบบติดลบนี่ครับ ล็อกโปรไฟล์ด้วยนะสงสัยเป็นหนี้คนอื่นนะครับน่าจะประมาณนั้นก็ขออนุญาตบล็อกเลยนะครับ บล็อกครับ เพราะว่า เนี่ยเราให้แบบเนี้ยคือถ้าใครที่รับ เป็น เอฟ ซี ผมจริงๆจะรู้ว่าเอาผมถามหน่อยผมไปวัดเขาช่องลมอ่ะปังไหมผมถามหน่อย ผมถามหน่อยแม่ผมไปวัดเขาช่องลมอ่ะ ปังไหม อ่ะผมถามแค่เนี้ยคำเดียว ปังไหม โอ้สงพี่มาร์คเป็นพี่มาร์คเอาเอฟเฟกต์ออกครับแล้วเวลาไลฟ์สดนี้คิดคิดยากเลยคิดหนักเลย คิดหนักเลยเพราะว่า ผมทำงานเยอะไงตาขอบตาผมก็ดำดำเนี่ยเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ว่าหน้าผมก็ไม่ได้ดำนะขอบตาผมนะ เพิ่นว่าเอาเอฟเฟกต์ออกว่ะ แม่ไหนใครถือกับผมแน่ เนี่ยผมขออนุญาตบล็อกเด้อเพราะว่าผมแบ่งปันให้แล้วคุณ คุณสิมาแสดงแบบนี้นะเรื่องของคุณคุณไม่ได้ก็เรื่องของคุณเลย หัวเราะจะไม่รู้ครับหัวเราะเลขธูปผม ก็ขออนุญาตบล็อกเลยคุณไม่ต้องมาติดตามกันนะครับเพราะว่า เราไม่รู้จักกันบล็อกเลยปกติผมก็ไม่บล็อกใครนะครับเมื่อวานนี้มีคนมาว่าผมว่าให้เยอะขนาดนี้ไม่รู้จะเข้ายังไงแล้ววันนี้มาขอเข้ากลุ่ม <laughs> ผมบอกแล้วว่าจะตายลังพวกเนี้ยจริงเมื่อวานนี้มีมีมีคนหนึ่งเป็นผู้ชายบอกว่าอุ้ยให้เยอะอย่างนี้ไม่รู้จะเข้ายังไงแล้วเป็นยังไงล่ะ ให้เยอะตรงไหนแล้วเข้าไหมล่ะครับผมให้ตั้งแต่วันที่สองแล้วสำหรับเลขเจ็ดเก้านะครับ บล็อกไปแล้วครับผมไม่ตอบผมไม่ตอบโต้ครับ เพราะว่าเลขทูปเราก็เข้าเพราะผมบอกแล้วไปวัดเขาช่องลมอย่าพลาด แล้ววันนั้นผมก็ไปจับลอตเตอรี่ให้ดูเนี่ยผมได้มาแค่สองใบ สองสามเนี่ย แล้วผมก็ถูกในแอปอันนี้ด้วย <coughs> ผมถูกในแอปของไอ้กองสลากพัดครับเออผมถูกในแอปของกองสลากพัด แต่ผมบอกแล้วถ้าใครเนี่ยผมเนี่ย ผมเอามาใส่ไว้ให้ในนี่แล้วสำหรับเลขสองสาม เนี่ยเก้าสองสามเนี่ยเก้าสองสามเนี่ยผมเอามาใส่ไว้ให้แล้ว สองมาจริงๆสามมาจริงๆอย่างที่ผมคาดการณ์สามมาอีหลีครับ หอมหวานเลยเด้งบนล่าง เนี่ย ให้ตั้งแต่วันที่สองแล้วครับ เนี่ยให้ตั้งแต่วันที่สองแล้ว ถ้า ถ้า ให้ตั้งแต่วันที่สองแล้วนะ คือถ้าเราไม่ซื้ออ่ะ ผมบอกเลยก็อั้นอ่ะเพราะเลขเจ็ดเก้ามันดังอยู่แล้วเนี่ยผมให้ผมให้ตั้งแต่วันที่สองแล้วก็คือกลางคืนผมวิเคราะห์ให้เลย เนี่ย ผมยังถามเลยว่าเห็นกี่โมงวันที่สองไม่มีการแก้ไขของผมไม่มีการแก้ไขเข้าคือเข้า ไม่มีการแก้ไขเลยทั้งสิ้นนี่ชุดนี้ผมให้ไปก่อนวันที่สอง แล้วผมมีเนี่ยผมให้แค่สี่ตัวผมให้ไปซื้อลอตเตอรี่โอ้ยเสียดาย นี่เห็นไหมบางคนก็บอกว่าเห็นวันที่แปดค่ะวันที่สามค่ะเห็นแชร์ให้เลยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็อีกชุดหนึ่งอ่ะ ผมให้ตั้งแต่วันที่หกแล้วสำหรับรัฐบาลอ่ะ แล้วถ้าใครซื้อตั้งแต่วันที่หกอ่ะผมเชื่อว่าไม่อั้น ผมเชื่อว่าไม่อั้นครับ เนี่ยเพราะผมให้เนี่ยผมให้แค่นี้ผมไม่ได้ให้เยอะเนี่ยแล้วผมมักแหงเจ็ดเก้า แล้ววันนี้ผมอ้วกแตกผมอะขย้อนขย้อนคอนะแล้วผมว่า เมื่อแม่นสีแตกสิเลขสีเข้าอีกเลขสีแตกอีกแล้วตีเออเห็นบอแล้วสามผมก็มาอีหลีนี่เห็นไหมผมให้แค่นี้ แต่ก็ยังมีคนมาหัวเราะผมคุณไม่ได้กับผมคุณก็เรื่องของคุณสิ ก็ผมบอกแล้วมันอยู่ที่ดวงแต่คุณมาหัวเราะผมนะเลขธูปผมก็เข้าถ้าไม่เข้าค่อยมาหัวเราะกัน เนี่ยมาหัวเราะผมบล็อกไปแล้วครับ ผมบล็อกไปแล้ว เพราะว่าผมเราแบ่งปันให้กันจริงๆเนี่ย เนี่ยมีขนาดไหนเนี่ยทำคลิปเรียวให้ด้วยนะเนี่ยเลขธูปวัดเขาช่องลมถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะรู้อยู่แล้วว่าไปเขาวัดช่องลมนะ เนี่ยขอบตาเริ่มเริ่มมาแล้ว <laughs> ไปวัดเขาช่องลมน่ะ มันปังตลอดเออ มันปังตลอดเนี่ยเมื่อกี้ขอบตายังช้ำอยู่เริ่มดีแล้วเออปังตลอดเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้ววันนี้ผมก็เอามาใส่สายด่วนเชื่อผมไหนใครได้สามบ้าง ผมบอกแล้วว่าให้ระวังสามปาดวันนี้ ระวังสามปาด ผมได้เต็ม ผมซื้อเมื่อวานครับผมซื้อเมื่อวาน ผมซื้อเมื่อวานนี้ผมได้เต็ม เนี่ยผมแล้วผมผมเนี่ยผมไปซื้อผมไปซื้อในกองสลากพลัดนะเนี่ยผมไปซื้อเนี่ยผมไปซื้อเก้าเนี่ยแม่ผมจะให้แม่ดูนะ ผมไปซื้อเก้าสองสามนะผมถูกมาสี่ใบ เพราะว่าเราไปจุดธูปวัดเขาช่องลมถูกไหมที่ผมไลฟ์สด เลขธูปเราอะได้ก็คือเก้าสองสามครับ เนี่ยผมก็มาแบ่งปันกัน แล้วผมบอกแล้ววันนี้ระวังสามปาดเชื่อผมยัง ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองแม่นแต่ผมอะดูคาดการณ์จากเลขที่มันออกมาเออคาดการณ์ที่มันเลขจะมันออกมา เดี๋ยวผมดูก่อนสองสามผมถูกกี่ใบ อันนี้อีกสองเป็นเป็นหก อันนั้นสี่เป็นหกเป็นแปดแล้วครับ ถูกเจ็ดเก้าอีกพอได้ค่าขนม ปังไม่ไหว บอกแล้วปีนี้ผมขอแล้วกันนะ ปีนี้ผมขอนะ สองสามมาจริง เลขพี่น้องอีกแล้วครับวนอยู่นี่ละรอบที่แล้วออกศูนย์เก้ารอบนี้ออกสองสามอีกแล้ววน โอ้ยดีใจแม่ดีใจ ดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะครับ เบิ้งมันถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้ยมันออกจังสิอีกไหม มันออกอย่างนะมันออก มันออกรางวัลที่หนึ่งมันออกอะไรนะ รางวัลที่หนึ่งมันออกอย่างแม่ แต่ว่าเจ็ดอ๋อรางวัลที่หนึ่งมันออกเจ็ดเจ็ดเก้าคือบอกศูนย์เจ็ดเก้าให้นี่ เออคือถ้าออกศูนย์เจ็ดเก้านี่โอ้ยสิกระโดดโลดเต้นเลย แต่ว่า ปังอะช่องทาง TikTok ผมก็เฮ็ด ผมไปเฮ็ดคลิปไปนำ นี่นี่เมื่อวานนี่เบิ้งเด้อ
วันศุกร์นะวันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันขอให้
แล้วคลิปนี้ผมลงให้นำ อยู่ในคลิปเรียว
ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับแล้วก็ขอให้มีโชคก้อนใหญ่แล้วก็ขอให้มี โชคมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันกันแบบนี้ตลอดไปนะครับวันนี้เราจะมา ขอโชคขอลาภจากปู่เราจะมาเสี่ยงปิงปองนะครับเราจะมาจับปิงปองสาม
เนี่ยเมื่อเนี่ยแล้วปิงปองเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมถามแม่ว่าเป็นเลขอะไรตอนนี้ผมไลฟ์สดปร ปรากฏว่าเลขเนี้ยหกไม่มาแต่เก้ามาเห็นไหมปู่ก็มาตอกย้ำเจ็ดหกเจ็ดเก้า แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ผมทำนี่นี่คลิปนี้
สวัสดีครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ ความหวังของใครหลายๆคนที่ จะถูกรางวัลใหญ่ๆถูกรางวัลที่หนึ่ง ใครเห็นคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีได้ปลดหนี้ปลดสินกันทุกๆคนนะครับ
ไหนใครถูกกับผมบ้างเนี่ย ขอบตาผมเริ่มดีแล้ว
แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้มาอีกด้วยนะครับ
คลิปนี้ผมก็ทำคลิปเดียว
สำหรับขนมไทยก็คือผมแบ่งปันไปแล้วนะครับก็คือพระเอกศูนย์พระรองเจ็ดนะครับ มักแหงนะครับศูนย์สามศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสามที่นั่ง
อืม หวานเจี๊ยบ ยินดีกับคนที่ได้เจ็ดเก้าด้วย ถ้าใครซื้อตั้งแต่วันที่สองหรือว่าซื้อตั้งแต่วันที่หกครับซื้อตั้งแต่ที่มันซื้อได้อะไม่อั้นแต่ถ้าซื้อหลังยังไงก็มันอั้นอยู่แล้วเพราะมันเป็นเลข มันเป็นเลขดังครับ มันเป็นเลขดังแต่ว่า ผมให้ผมให้ตั้งแต่วันที่สองแล้วเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมบอกเลยถ้าถ้าเกิดเดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเดี๋ยวผมทำเนี่ยผมทำโอ้ยวันนี้จะทันหรือเปล่ามีลาวไง เดี๋ยวมันมีลาวอีกเนี่ย ถ้าทันนะผมจะลงคืนนี้แต่ถ้าไม่ทันผมจะลงพรุ่งนี้เช้าโอเคนะครับเพราะว่ามันมีลาว ผมก็จะลงแบบผมก็จะลงให้เหมือนเดิมก็คือสี่สี่สี่คู่เหมือนเดิมก็คือผมให้ตั้งแต่วันที่สองของผมไม่มีการแก้ไขอะไรทั้งสิ้น ผมบอกแล้วปีนี้ผมขอปีนี้ผมขอครับ ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะแล้วก็ชุดนี้ผมให้แบ่งปันให้ตั้งแต่วันที่หกนะจ๊ะแล้วผมให้แค่นี้สำหรับรัฐบาลนะครับแล้วผมก็ ไปจุดธูปขอโชคขอลาภให้แม่ที่วัดเขาช่องลม แล้วเลขธูปดอกนั้นก็แตกด้วยสำหรับสองสาม นี่ แต่ถ้าใครซื้อหลังน่ะซื้อไม่ได้เจ็ดเก้าน่ะเพราะว่ามันเป็นเลขดัง เดี๋ยวผมจะไปพักก่อนนะครับยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะครับบอกแล้วปีนี้ผมขอปีนี้ผมปีนี้ผมขอ รัฐบาลเราสองรอบแล้วงงกับตัวเองเหมือนกันตัวชอบเลยสองรอบรอบแรกเนาะ เดี๋ยวจะมีคนว่าผมโม้อีกผมไม่ได้โม้เพราะว่าผมให้จริงผมให้ก่อนผมไม่ได้มาลีลา นี่รอบแรกนะยินดีด้วยนะครับกับนี่เห็นไหมมาจริงๆเห็นไหมรอบนี้มาสองตัวเลย รอบนี้มาสองตัวสามออกสามออกสองสามแล้วก็เจ็ดออกเจ็ดเก้า แล้วก็ ยินดีด้วยกับคนที่ได้นี่นี่คือรอบแรกรอบแรกเราได้เก้าศูนย์ผมให้สี่หางเข้าเก้าศูนย์รอบนี้ รอบนี้ผมก็ให้ไปตั้งแต่วันที่สองก็เข้าเจ็ดเก้าตรงๆครับผมแล้ว <coughs> ก็ งงตัวเองเหมือนกันเข้าตัวมักแหงสองรอบแล้วครับรอบแรกเข้าด้านหน้านะครับเข้าอยู่ด้านหน้า รอบที่ วันนี้ที่มันออกเข้าอยู่ด้านหลัง ก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าพี่มาร์คไม่ให้ผมใช้เฟก เกิดอีหยังก็บู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปพักผ่อนก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำคลิปขอบคุณคนที่ได้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ อยู่ในกลุ่มผมบ้างแม่ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ปังไม่ปัง แล้วบอกก่อนนะผมไม่ได้มาแบบมาหาสมาชิกบ่อยนะ เพราะฉะนั้นใครจะเข้าก็เข้าถ้าปิดรับแล้วก็คือผมไม่รับแล้วนะตอนนี้ผมยังเปิดอยู่ต้นเดือน ประมาณวันที่สิบอ่ะผมก็จะปิดรับแล้ว ก็คือไม่รับแล้วไม่รับก็คือไม่รับนะแต่ถ้าถ้าถ้ารับก็คือรับ อ่ะผมถามหน่อยแม่แม่ไหนใครอยู่กลุ่มห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องห้องงบน้อยหนึ่งเก้าเก้าห้องรายเดือนคุ้มไหม ผมบอกเลยคุณอยู่ห้องไหนไม่ปังนะอยู่บ้านไม่อีกนะคุณได้แค่คุณได้แค่หุ้นเดียวนะคุณได้เข้าห้องคืนแล้วผมกล้าพูดเลย